ทักทายกันพอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวเข้าสู่ข่าวสารกันเลยเพราะวันนี้ข่าวเยอะมากเราไปดูสถานการณ์ในซีเรียกันเลยนะครับล่าสุดกลุ่มกบฏที่โค่นล้มรัฐบาลของประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซาดได้ตั้งรัฐบาลรักษาการขึ้นมาบริหารประเทศแล้วครับโดยให้นายโมฮัมเหม็ดอัลบาชีมาเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการคุมรัฐบาลไปจนถึงวันที่1มีนาคมปีหน้าครับหลังจากที่นายโมฮัมหมัดกาซีจาลาลีซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีซีเรียที่อยู่ภายใต้การนำของรัฐบาลประธานาธิบดีบาชาร์อัลอาซาดนั้นตัดสินใจยอมสละตำแหน่งและส่งมอบอำนาจให้กับกลุ่มกบฏนะครับโดยนายอัลบาชีคนนี้เป็นหนึ่งในผู้นำกลุ่มอายัตตารีอัลชามหรือว่า HTS และเป็นหัวหน้ารัฐบาลกอบกู้ซีเรียหรือว่า SSG ในจังหวัดอิดลิบและเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาของ SSG มาก่อนขณะที่ Facebook ของกลุ่ม HTS มีการระบุประวัติของนายอัลบาชี ว่าเขาเรียนจบวิศวกรรมไฟฟ้าและมีปริญญาด้านกฎหมายชาริอะห์ เคยทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษามาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ หลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีรักษาการของซีเรียนายอัลบาชีก็ได้ออกมาแถลงสั้นๆผ่านทางสถานีโทรทัศน์ของรัฐบาลบอกว่าเขาได้พบปะและหารือกับสมาชิกของรัฐบาลประธานาธิบดีอัลอาซาดมาก่อนรับตำแหน่งแล้ว ก่อนที่เขาจะเปิดเผยรายละเอียดกับสำนักข่าวอัลจาซีราอีกครั้งว่าเขาได้จัดการประชุมคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลรักษาการแล้วและได้เชิญเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลชุดเก่าและเจ้าหน้าที่ระดับสูงบางคนของฝ่ายบริหารในจังหวัดอิดลิบและพื้นที่โดยรอบมาพูดคุยหารือกันเพื่อบริหารจัดการให้การดำเนินการที่จำเป็นดำเนินต่อไปได้อย่างราบรื่นในอีก2เดือนต่อจากนี้จนกว่าจะมีระบบรัฐธรรมนูญที่สามารถให้บริการประชาชนได้ในซีเรีย ถึงเวลาแล้วที่ชาวซีเรียจะได้รับความมั่นคงและความสงบสุขนี่ก็คือการประกาศเอาไว้เลยนะครับโดยการตั้งรัฐบาลรักษาการนี้ทำให้สถานการณ์ในซีเรียเริ่มที่จะคลี่คลายครับหลังจากที่บริการสาธารณะต้องหยุดชะงักลงเนื่องจากกลุ่มกบฏที่นำโดยกลุ่ม HTS บุกยึดกรุงดามัสกัสโค่นล้มรัฐบาลเผด็จการจนทำให้ประธานาธิบดีอัลอาซาดและครอบครัวต้องหนีไปยังประเทศรัสเซียมีรายงานในตอนนี้นะครับว่าหน่วยงานของรัฐบาลบางแห่งไม่ว่าจะเป็นธนาคารโรงพยาบาลได้มีการเริ่มเรียกบุคลากรกลับมาปฏิบัติหน้าที่ตามปกติแล้วครับโดยความเคลื่อนไหวนี้เกิดขึ้นในขณะที่นายอาบูโมฮัมเหม็ดอัลโจลานีซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มอายะตารีอัลชามพยายามคลี่คลายความตึงเครียดและสร้างความชอบธรรมในการตั้งรัฐบาลในซีเรียหลังจากที่เขาโค่นรัฐบาลของประธานาธิบดีอัลอาซาดลงไปนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยอัลโจลานีเนี่ยก็ได้เปิดเผยกับ Sky News สื่อของอังกฤษบอกว่าซีเรียเนี่ยอ่อนล้าจากสงครามมามากแล้วและก็จะต้องไม่กลับไปเผชิญกับสงครามอีก แต่ต่อให้เขาประกาศแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าความตึงเครียดจะทุเลาลงนะครับ เพราะเรื่องหนึ่งก็คือกลุ่มอายัตตารีอัลชามที่โค่นรัฐบาลซีเรียในตอนนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็เป็นสาขาของกลุ่มติดอาวุธอัลกออิดะ และก็ถูกเป็นกลุ่มที่ถูกรัฐบาลชาติตะวันตกประกาศให้เป็นกลุ่มก่อการร้าย ดังนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่รัฐบาลที่มาจากกลุ่มนี้จะได้รับการยอมรับ ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ในหลายพื้นที่ของซีเรียตอนนี้ก็ยังไม่มั่นคงนะครับ อย่างตอนเหนือของประเทศตุรกีกับกองกำลังประชาธิปไตยซีเรียหรือว่า SDF ซึ่งเป็นกลุ่มเคลื่อนไหวชาวเคิร์ดที่สหรัฐหนุนหลัง ก็ยังคงปะทะกันอยู่เป็นระยะที่เมืองมานบิชทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงดามัสกัสครับแม้ว่าทั้งสองฝ่ายเพิ่งจะบรรลุข้อตกลงหยุดยิงร่วมกันได้เมื่อเช้านะครับ แต่ดูเหมือนว่าความรุนแรงก็พร้อมที่จะกลับมาปะทุได้ทุกเมื่อ และจุดที่ต้องจับตาอย่างใกล้ชิดก็คือการโจมตีของอิสราเอลซึ่งใช้โอกาสในช่วงที่สถานการณ์ภายในซีเรียกำลังระส่ำระสายถล่มซีเรียอย่างหนัก ปรากฏว่าจนถึงวันนี้ยังไม่มีท่าทียุติลงไปเลยนะครับ กองทัพอิสราเอลถึงกับออกมาเปิดเผยเลยนะครับบอกว่าตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์จนถึงตอนนี้อิสราเอลได้โจมตีเป้าหมายทางการทหารในซีเรียไปแล้วราว 480 ครั้ง โดยมุ่งเป้าไปที่คลังอาวุธที่เป็นจุดยุทธศาสตร์เป็นหลัก เพื่อป้องกันไม่ให้อาวุธเหล่านี้ตกไปอยู่ในมือของกลุ่มหัวรุนแรง ซึ่งจะเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของอิสราเอล โดย Voice of the Capital ซึ่งเป็นสื่อในซีเรียเนี่ย รายงานว่าตอนนี้ทหารอิสราเอลรุกคืบเข้าไปถึงหมู่บ้านที่มีชื่อว่าเบกาเซมครับ หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากกรุงดามัสกัสแค่ประมาณ 25 กิโลเมตร หลังจากที่เมื่อวันอาทิตย์ทหารอิสราเอลเข้ายึดครองเชิงเขาเฮอร์มอนในที่ราบสูงโกลัน ซึ่งเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านนี้ไว้ได้ จุดนี้น่าสนใจนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่เป็นพื้นที่พิพาทระหว่างอิสราเอลกับซีเรีย และถูกประกาศให้เป็นเขตปลอดทหาร แต่ว่านายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลได้สั่งให้ทหารอิสราเอลเข้าไปในบริเวณนี้ ซึ่งตอนนี้ตามกฎหมายระหว่างประเทศ ถือว่าเป็นดินแดนของซีเรีย โดยเรื่องนี้มาวันบิชาราซึ่งเป็นนักวิเคราะห์การเมืองอาวุโสของอัลจาซีราให้ความเห็นนะครับบอกว่าสิ่งที่เป็นการกระทำในตอนนี้น่าจะเป็นความตั้งใจของอิสราเอลที่จะละเมิดข้อตกลงหยุดยิงโดยใช้โอกาสที่ ซีเรียกำลังยุ่งอยู่กับการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง ใช้โอกาสนี้ในการขยายพื้นที่ยึดครองบริเวณที่ราบสูงโกลันเพิ่มเติมหรือบางทีอาจจะตั้งใจขยายไปไกลมากกว่านั้นก็ได้ที่สำคัญก็คือตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ด้วยนะครับว่าอิสราเอลตั้งใจจะรุกคืบเข้าไปในซีเรียไกลแค่ไหน หรือว่า จะปักหลักอยู่นานแค่ไหน โดยมีสื่อต่างประเทศหลายสำนักพยายามขอข้อมูลจากเจ้าหน้าที่อิสราเอล แต่ก็ยังไม่มีใครได้รับข้อมูลตอบกลับมา จะมีก็แต่คำชี้แจงจากนายแดนนี่แดนนอนครับซึ่งเป็นผู้แทนถาวรอิสราเอลประจำสหประชาชาติ ได้ส่งหนังสือไปรายงานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อวันจันทร์บอกว่าอิสราเอลแค่ส่งกองกำลังไปประจำการชั่วคราวในบางพื้นที่ของซีเรียเพื่อป้องกันภัยไม่ให้เกิดคุกคามเพิ่มเติมต่อพลเมืองอีกขณะที่นายอิสราเอลกัตรัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลเปิดเผยเมื่อวานนี้บอกว่ากองทัพอิสราเอลตั้งใจเข้าไปปฏิบัติการในซีเรียเพื่อโจมตีและทำลายขีดความสามารถเชิงยุทธศาสตร์ที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อรัฐอิสราเอล โดยในคืนวันจันทร์กองทัพเรืออิสราเอลสามารถทำลายเรือรบของซีเรียไปได้หลายลำนะครับและกองทัพก็มีแผนที่จะเข้าไปตั้งเขตปลอดทหารทางตอนใต้ของซีเรียเพื่อป้องกันไม่ให้มีการจัดตั้งกลุ่มก่อการร้ายขึ้นในซีเรียซึ่งจะเป็นอันตรายกลับมายังอิสราเอล นี่ถือว่าเป็นคำพูดของรัฐมนตรีกลาโหมฝั่งอิสราเอลนะครับทีนี้ไปดูอีกมุมครับเป็นการเปิดเผยของกลุ่มสังเกตการมนุษยชนซีเรียซึ่งทำหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์สงครามบอกว่าอิสราเอลโจมตีทางอากาศหลายครั้งทั่วซีเรียรวมถึงในกรุงดามัสกัสและบริเวณโดยรอบ โดยพื้นที่ที่ถูกโจมตีทั้งฐานทัพทหารคลังอาวุธสถานีเรดาร์สนามบินคลังสินค้ารวมถึงศูนย์วิจัยที่ถูกโจมตีเนี่ยถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นศูนย์วิจัยที่ชาติตะวันตกกำลังสงสัยว่ามีความเชื่อมโยงกับการผลิตอาวุธเคมีครับจนถึงกับมีเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิสราเอลบางคนอธิบายว่านี่เป็นปฏิบัติการทางอากาศครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของกองทัพอิสราเอลด้วยซ้ำคำถามที่ตามมาก็คือสถานการณ์จะไปหยุดที่ตรงไหนครับ ซึ่งเรื่องนี้นะวิเคราะห์ของอัลจาซีราบอกว่าต่อให้อิสราเอลบอกว่าเป็นปฏิบัติการชั่วคราวแต่ในความเป็นจริงไม่ได้มีอะไรที่ มองแล้วดูจะเป็นแบบนั้นหรือว่าเชื่อได้ว่าจะเป็นแบบนั้นได้เลยเพราะว่ามีการมองจากอดีตที่ผ่านมานักวิเคราะห์คนนี้บอกว่าเราก็เห็นอยู่นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่อิสราเอลบอกว่าชั่วคราวชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นจริงยกตัวอย่างในกรณีของเวสต์แบงค์ที่ถูกยึดครองนี่ก็ผ่านมา6ทศวรรษแล้ว นี่ทำให้เกิดความกังวลขึ้นมานะครับว่าความเคลื่อนไหวของอิสราเอลจะทำให้สถานการณ์ในตะวันออกกลางที่ไม่มั่นคงมากๆอยู่แล้วยิ่งแย่ลงไปอีกจนเกิดเสียงเรียกร้องให้อิสราเอลยุติการโจมตีซีเรียโดยหนึ่งในคนที่ออกมาเรียกร้องเรื่องนี้คือนายเกียร์เปเดอร์เซนครับเป็นผู้แทนถาวรของ ซีเรียประจำสหประชาชาติกล่าวในแถลงการบอกว่าเราเห็นการเคลื่อนไหวและการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเกิดขึ้นในดินแดนซีเรียเรื่องนี้จะต้องหยุดลงแต่ถึงจะมีเสียงเรียกร้องให้ยุติการโจมตีหลายฝ่ายก็ยังมองนะครับว่าอิสราเอลน่าจะไม่ยอมหยุดง่ายๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าไปดูท่าทีจากนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูก็ยิ่งชัดเจนนะครับว่าอิสราเอลจะยังคงเดินหน้า โจมตีเข้าไปในซีเรียต่อไป เพราะหลังจากที่ซีเรียตั้งรัฐบาลรักษาการขึ้นมาไม่นานผู้นำอิสราเอลได้ออกมาประกาศส่งสารไปยังรัฐบาลชุดใหม่ของซีเรียอย่างหนักแน่นเลยนะครับบอกว่าอิสราเอลพร้อมที่จะตอบโต้อย่างรุนแรงหากรัฐบาลชุดนี้ยอมให้อิหร่านกลับมาตั้งหลักในซีเรียได้อีกครั้งหรืออนุญาตให้มีการถ่ายโอนอาวุธจากอิหร่านแม้แต่มีการส่งอาวุธใดๆให้กับเฮสบอลเลาะห์ก็ตามครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่ออกมา ล่าสุดนะครับมีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมผู้นำสูงสุดของอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีได้ออกมาระบุถึงเหตุซีเรียล่มรัฐบาลบาชาอัลอาซาดล่มในครั้งนี้บอกว่าสหรัฐและอิสราเอลอยู่เบื้องหลังการล่มสลายของรัฐบาลบาชาอัลอาซาด พร้อมทั้งเรียกร้องให้สิ่งที่เรียกว่าเป็นแกนแห่งการขัดขืน ซึ่งเป็นกลุ่มพันธมิตรของอิหร่านที่อยู่ในตะวันออกกลางไม่ว่าจะเป็นกลุ่มติดอาวุธฮามาส ฮิสบอลเลาะห์ฮูตีกลุ่มติดอาวุธอิหร่านรวมถึงอดีตรัฐบาลที่นำโดยประธานาธิบดีบาชาอัลอาซาดที่รวมตัวกันเป็นแกนแห่งการขัดขืนนั้น ยังรวมกลุ่มกันอยู่ต่อไปนะครับนี่ก็เป็นความเห็นที่ออกมาล่าสุดจากผู้นำสูงสุดอิหร่าน ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าการสูญเสียรัฐบาลบาชาอัลอาซาดไป ที่ทำให้ตัวประธานาธิบดีครอบครัวต้องลี้ภัยไปที่รัสเซียทิ้งประเทศซีเรียเนี่ย อาจจะสั่นคลอนสิ่งที่เป็นแกนแห่งการขัดขืนเป็นแนวร่วมที่อิหร่านสร้างขึ้นมาในตะวันออกกลางหรือไม่ นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ล่าสุดนะครับ ในตอนนี้เนี่ยพอสถานการณ์แม้ว่าจะยังไม่ค่อยมีความชัดเจนหรือว่ายังเดาทางกันยากเนี่ยแต่สิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นแล้วก็คือเริ่มมีประชาชนที่ ลี้ภัย หนีความรุนแรงออกจากประเทศซีเรียไปอยู่ตามประเทศเพื่อนบ้านได้ทยอยเดินทางกลับเข้าไปยังประเทศซีเรียแล้วนะครับ ก็มีรายงานว่าด่านพรมแดนหลายจุดเช่นด่านพรมแดน ที่ติดกันระหว่างตุรกีกับซีเรียเนี่ยเริ่มมีผู้คนเข้ามาต่อแถวเพื่อเตรียมความพร้อมในการที่จะข้ามพรมแดนกลับไปยังประเทศของตัวเองแล้วโดยทางการตุรกีเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่มีชาวซีเรียอพยพลี้ภัยเข้าไปอยู่เป็นจำนวนมากในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาของสถานการณ์ที่รุนแรงในซีเรียเนี่ยนะครับ ก็ออกมาระบุว่าจะเพิ่มจำนวนเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่อาสาและพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ24ชั่วโมงต่อประชาชนที่ต้องการที่จะข้ามแดน กลับไปยังประเทศซีเรียครับ นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหว ที่ออกมาล่าสุดต่อสถานการณ์ ในซีเรีย ในตอนนี้นะครับจริงๆเรื่องซีเรียเนี่ยยังมีเรื่องอีกเยอะมากเลยเพราะว่าสถานการณ์ในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมามีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการจับกุมคุมขังผู้ที่เห็นต่างมีรายงานผู้เสียชีวิตหลักแสนคน อาจมากถึง 500,000 คนจากความรุนแรงในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมายังมีอีกหลายเรื่องเลยนะครับเรือนจำที่ขังคนจำนวนมากที่เป็นผู้เห็นต่างทางการเมืองแล้วก็มีรายงานเรื่องของการใช้ความรุนแรง ก็มีญาติ หลายต่อหลายคนที่เดินทางไปที่เรือนจำแห่งนั้นแล้วก็เรียกร้องให้มีการปล่อยคนที่ถูกจับอยู่ในเรือนจำออกนั้นออกมา จากเรือนจำแห่งนั้นนะครับ นี่ก็เป็นความเห็นล่าสุดนะครับแต่ผมคิดว่า เรื่องอิหร่านนี่น่าสนใจเนาะเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผู้นำสูงสุดอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีพูดถึงการล่มสลายของรัฐบาลบาชาอัลอาซาดย้ำอีกครั้งนะครับผู้นำสูงสุดอิหร่าน ให้ความเห็นครั้งแรกหลังรัฐบาลบาชาอัลอาซาดซึ่งเป็นพันธมิตรสำคัญของอิหร่านล่มสลายผู้นำตัดสินใจทิ้งประเทศไปอยู่ที่ประเทศรัสเซียไปลี้ภัยอยู่ที่นั่นเนี่ย ผู้นำสูงสุดอิหร่านบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในซีเรียตอนนี้เป็นหลักฐาน ที่ชัดเจนว่านี่เป็นแผนการร่วม ระหว่างสหรัฐ กับสิ่งที่อิหร่านเรียกว่าระบอบไซออนิสต์ซึ่งก็หมายถึงอิสราเอล นั่นเอง บอกเลยนะครับว่า รัฐบาล ที่อยู่รายล้อม ซีเรียเนี่ย ก็มีบทบาทที่ชัดเจน ต่อการล่มสลายนี้เช่นกัน ซึ่งอันเนี้ยก็มีการตีความว่าผู้นำสูงสุดอิหร่าน มีความหมายไปถึงตุรกีด้วยหรือไม่ แต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนผู้นำสูงสุดของอิหร่านก็จะพุ่งเป้าไปเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแผนการร่วมเป็นทฤษฎีสมคบคิด ของสหรัฐกับอิสราเอลครับ
สำนักข่าว Today MakeTomorrowTODAY.